สวัสดีพี่น้องที่ขี่ Stallion กันทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเอา ประสบการณ์การ ขับขี่ปัญหาของ เจ้า Centaur 150 มาแชร์กัน นี้ ใช้งานมาประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ เดี๋ยวมาไล่ดูรีวิวของ กันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยว จะแจ้ง ปัญหา ที่พบเจอตลอดการใช้งานมา ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ชุดหน้านี่ ก็ มี ด้านขวาเป็น ประกับเร่ง TZM สวิตช์ก็เป็น ของ TZM ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นสวิตช์ Honda ของ NSR ครับ ส่วน ระบบเบรก มือเบรกมือคลัตช์เป็น ตู้ปลาของ Racing Boy เบอร์ 14 ตัวนี้ใช้งานดีครับ ใช้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วยัง ไม่รั่วไม่ซึม ระยะเบรกก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับ จัดว่าหนึบ พอสมควร หนึบเอาเรื่องเลย ส่วน มือคลัตช์ก็จะเป็น ตัวเดียวกัน แต่เป็นข้างซ้าย มันก็จะ ใส่คู่กับปั๊มกระทุ้งคลัตช์ของ Racing Boy สายเบรกก็เป็นของ Racing Boy ครับ Racing Boy ทั้งชุดเลย ก็ กำคลัตช์ได้เนี่ยครับก็ นิ่มไหมก็ไม่นิ่มมาก ส่วนไม้นี่ก็เป็น ไม้จีนครับ เนี่ย ส่วนวัดรอบนี่ก็ ไปแล้วครับ สายคันเร่งนี่ก็เป็นระฆังทองครับ ชุดนี้ ไฟเลี้ยวนี่เป็นไฟเลี้ยวตะแกรง ไฟหน้าเดิม ของสวิตช์นี่ก็ ผมใช้ของเทียบ ก็200กว่าบาท ส่วน สวิตช์ Honda นี่เป็นของเหลือครับพอดีอะไหล่เหลือก็เลยเอามาใช้ แผงคอก็เป็นของสุด custom เป็นเกรด CS29 ไม่ใช่ของแท้ครับเป็นเทียมที่เขาเรียก แท้โรงงานครับ สายคอยเป็น สายหัวเทียนเป็น Racing Boy หัวเทียนเป็นหัวเทียนเข็ม NGK ครับ แล้วก็ ด้านในจะเป็นคอยของ Yuma Racing ก็เปลี่ยนมาแล้วก็ ข้อดีมันก็ ไฟมันดีขึ้น มันก็คันเร่งมันก็เนียนขึ้นนะครับ ส่วนคาบูนี่ ผมไล่นมหนู38 120อากาศ38น้ำมัน120ชุดเกียร์โยงก็เป็นของ Ranger โคราช อันนี้ซื้อมานานแล้วครับ จำราคาไม่ได้แล้วท่อก็เป็นเพตัน Ranger โคราช กระทุ้งหลัง Racing Boy สายเบรกก็เป็น Racing Boy เหมือนกันทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ทั้งสายน้ำมันเบรกคลัตช์ ไหลมาเป็นโช้คเป็นของ Racing Boy ครับ ตัวปรับ rebound ได้ ก็ใช้งานดีครับ 3-4 ปีแล้วก็ยังไม่รั่วไม่ซึม ปั๊มหลังเปลี่ยนเป็นของ KSR ครับ จานก็เป็นจาน BO ของก๊อปจาก Lazada ไฟท้ายก็เหมือนกับ ของทั่วไปครับ คือปัญหาที่เจอสำหรับเซนทอร์เนี่ย ที่ผมเจอนะครับ ที่มันน่าหงุดหงิดก็คือปัญหาเกี่ยวกับ ระบบไฟ ระบบไฟนี่ มันน่ารำคาญจริงครับ เดี๋ยวแป๊บแป๊บ ไฟเลี้ยวขาดเพิ่งเปลี่ยน ขับได้ไม่ถึงวันขาดอีกแล้ว ก็ตัดปัญหาเป็น เดินสายไฟใหม่ทั้งคัน เปลี่ยนสวิตช์ ตอนนี้ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยครับ หายแบบไม่มีวี่แววว่าจะเสียหรืออะไรเลย เครื่องยังเป็นเครื่องเดิม แต่รถคันนี้จะ มีของซุ่มอยู่นิดหน่อย จะเป็น ทางด้านของ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่า จะเห็นนะครับ กล่อง API ของรุ่น Mio สามารถจูนองศาจุดระเบิดได้ อิสระนะครับ ก็ที่เปลี่ยนก็เพราะว่ากล่องเดิมมัน ที่พี่ๆเขาเจอปัญหากัน คือกล่องเดิมมันครับ คือใช้ไป สักระยะหนึ่ง กล่องมันครับ พอมันก็ เราก็จับเปลี่ยนเป็น กล่อง Mio ถามว่าประโยชน์ของ Mio มันได้อะไร สมควรเปลี่ยนไหม ผมแนะนำว่า กล่อง Mio บางทีก็ถ้ากล่องเดิมไม่ได้เสียมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากครับ รอบมันไม่ตัด ลากได้ยาวขึ้น ถ้าจะเปลี่ยนผมแนะนำเปลี่ยนเป็นพวกกล่องแต่งไปเลยน่าจะเห็นผลเยอะกว่า อันนี้ก็ แล้วแต่ความถนัดนะครับ แล้วก็ปัญหาคาบูเดิม ก็ล้วน เปลี่ยนใหม่ก็จบ ปัญหาชุดไฟนี่ก็จบแล้วครับ ตอนนี้ ก็ ดุมหลังก็ ดุมเดิมมันไม่มียางกันกระชากครับ ก็เปลี่ยนเป็นของแดดทั้งชุด ก็มีขายเป็นชุดอยู่นะครับ ร้านก็ลองหาดู พวกร้านในกลุ่ม สเตอร์ใช้เป็น 15 40 ส่วน พวก ปัญหาเรื่องเครื่องจะไม่ค่อยเจอครับ เครื่องนี้จะ ค่อนข้างจะ ไม่ได้งอแงเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่อะไรมันจะห่วย ส่วนใหญ่ปัญหาเกิดที่อะไหล่ครับ เหมือน ก่อนหน้านั้นใช้ปั๊มหลังเดิม กระทุ้งเดิม ผมคิดว่ามันค่อนข้างห่วย มันจะพาล้อพาเบรกหลังครับ ล็อกไปด้วยแล้ว จานมันจะมีเสียง ก็เปลี่ยนเป็นของแต่งหรือไม่ก็ ของพวกโซนิก ของแดดอะไรก็เปลี่ยนเทียบได้ครับ มันก็ ใช้ดีครับ ทนกว่าเยอะแล้วก็ได้มาตรฐานชุดซ่อมก็หาง่าย ราคาไม่แพง ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนพร้อมสายเบรกไปเลยมันก็ จะดีครับเวลาเบรกมันก็มั่นใจขึ้นนะครับ สายเบรกมันจะไม่บวม ส่วนเรื่องปัญหา อื่นๆเล็กๆน้อยๆก็ อันนี้ก็ แล้วแต่ดวงจริงๆครับ บางคันซื้อมาก็เจอปัญหาเยอะบางคนก็ ไม่เจอปัญหาเลย อันนี้ก็ตามมีตามเกิดครับ แต่ส่วนตัวถ้าให้แนะนำ ผมว่า ถ้าชอบสไตล์นี้จริงๆถ้า เล่นได้ครับแต่แนะนำเป็นมือสอง เราไปหาส่วนเอาส่วนต่างที่จะซื้อมือหนึ่งไป เปลี่ยนพวกอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคออก ทำให้มันดีก็โอเคครับ ใช้งาน ได้สบาย ไม่มีปัญหา แต่ผมก็เปลี่ยนเป็นแต่ของม็อก ก็ ค่อนข้างดังครับ ดังเลยแหละ เรื่องน้ำมันเครื่องก็สำคัญครับ น้ำมันเครื่องผมใช้เบอร์50แนะนำให้ใช้เป็นเบอร์50แต่ เพราะว่าเบอร์40มีพี่ในกลุ่มที่เขารื้อเครื่องบ่อยๆ เขาบอกว่ามันสึกหรอเร็วมากพวกแคมพวกอะไรเป็นรอยเยอะมากเลยครับ แต่เบอร์50ช่วยได้เยอะครับ เครื่องก็เงียบลง ใช้ได้ ถือว่าเงียบเลยแหละครับ เน้นเป็นสังเคราะห์ร้อย ส่วนตัวใช้วาโวลีนครับ เพราะว่าในเกรดเดียวกันราคาวาโวลีนมันถูกที่สุด ก็เน้นถ่ายบ่อยครับ 2,000 โลถ่ายที ไม่เกินถ้าใช้หนักๆก็ 1,500 1,800 แล้วแต่สะดวก แนะนำเปลี่ยนบ่อยๆดีกว่า ไปซื้อของแพงมา มัน ส่วนตัวคิดว่าน้ำมันเครื่องเน้นเอาราคาถูกดีกว่าครับ เน้นเป็น พวกสังเคราะห์ร้อยที่ราคาถูก พวกวาโวลีน เปโตนัส ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็ มีโช้คหน้าเดิมมันก็ค่อนข้างนิ่ม นิ่มเลยแหละครับ ไม่ใช่ค่อนข้างนิ่ม ก็จะย้วยเวลาขับก็ แบนโค้งอะไรมันก็จะเต้นหน่อยๆ ก็ ส่วนตัวก็ยังไม่ได้ไปเซตใหม่เลย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขี่เร็วอะไรมาก บางคนถามว่าเปลี่ยนคาบูแล้วได้อะไร คือมันอัตราเร่งมันดีขึ้นครับ ส่วนพวก คอยแต่ง สายหัวเทียนแต่งหัวเทียนเข็มถามว่าจำเป็นไหม มันก็ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับ แต่เปลี่ยนมาผม บอกตามตรงว่าเห็นผลนะครับ เหมือนกล่อง API นี่พอจูนแล้วก็ เห็นผลเลย คือมันมาดีกว่าเดิมครับ ตอบสนองดีกว่าเดิม เดี๋ยว มาให้ฟังเสียงกันสักนิดหนึ่ง ฟังเสียงกันสักนิด เสียงก็จะประมาณนี้ครับ กล่อง API ประมาณนี้ครับ ก็ นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ